ต่อที่เหตุการณ์อยู่ที่กบินทร์บุรีปราจีนบุรีตำรวจทางหลวงชุดบริการประชาชนเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยไปช่วยยายนะมีคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยท่านได้พลัดหลงกับญาตินะครับไม่ทราบว่าพลัดหลงยังไงแต่ว่าเอามีลูกหลานที่เป็นตำรวจเนี่ยเขาช่วยเหลือว่าอย่างนั้นเถอะมีภาพนี้ให้ดูนะครับ
คุณยายประหยัดใช่ไหม
ค่ะใช่
เออเดี๋ยวคุณยายไปอยู่ที่เอ่อโรงพักกบินเนาะอาจจะประสานทางญาติให้มารับคุณยายเนาะ
คืนนี้เย็นเนี้ยเหรอ
ก็ก็นอนที่โรงพักก่อนนะครับ นอนที่โรงพักก่อนเดี๋ยวคุณยายก็
เอาเลยเอาเอาไงก็เอา
เอ่อคุณยายก็พักที่โรงพักก่อน ตอนนี้ผมกำลังพาคุณยายไปที่สภ
เอาไงสะดวกกับคุณอ่ะเอา
อ่าโอเคเนาะ
จ้ะ ไม่ว่ากันอยู่แล้ว
ประหยัดใช่ไหม
คุณยายบอกไม่ว่ากันอยู่แล้ว
อืมน่ารัก
นี่คุณยายได้นั่งรถฟรีฮะไปไหนครับไปโรงพักแต่ไม่ได้ไปในฐานะผู้ต้องหานะ
ค่ะ
ไปในฐานะคุณยายที่พลัดหลง
โถ
แล้วก็ลูกหลานที่เป็นตำรวจเนี่ยช่วยเหลือคือก่อนหน้านี้เขาไปเจอคุณยายนะฮะไปเจอคุณยายเขาบอกว่านี่นะฮะพลัดหลงกับญาติมาตำรวจทางหลวงอ้าวก็ไปเจอพอดีบอกว่าอ้าวเดี๋ยวจะเอาไปที่โรงพักก่อนแล้วก็จะไปแจ้งญาตินะครับจากการสอบถามดาบตำรวจสัญญาขันโทนะผู้บังคับหมู่สำนักงานตำรวจทางหลวงห้ากองกำกับการสามบอกว่าเนี่ยตัวเขาและก็เพื่อนของตำรวจดาบตำรวจณัฐพงศ์นะฮะได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้นำคนนะฮะเขาเรียกว่าเนี่ยที่พลัดหลงนะฮะไปแล้วก็มีอีกคนหนึ่งนะนอกจากคุณยายเนี่ยก็ยังมีผู้ชายอีกคนหนึ่งอ้าวเนี่ยเอาไปส่งญาติว่าอย่างนั้นเถอะอ้าวก็โชคดีนะโชคดีที่ตำรวจเขาไปเจอก่อนว่าอย่างนั้นส่วนคุณยายบอกขอบคุณหลานเออเนี่ยเอาพายายไปก็ไปนี่นะครับอ้าวใครที่รู้ตัวว่าเนี่ยญาตินะครับหลงไปเนี่ยก็ติดต่อไปที่โรงพักกบินทร์บุรีนะครับซึ่งก็ตำรวจก็ช่วยไว้ก่อนอยู่ที่โรงพักนะครับอยู่นอกห้องขังนะไม่ใช่อยู่ในห้องขังนะเออนี่คุณยายบอกอ่ะไปไหนก็ไปคุณยายบอกแบบนี้
อืม ค่ะ
เอ อ
ผ้าโพกคุณยายน่ารักจังเลยนะคะสีแดง
ใช่ใช่น่ารักมากคุณยายนะก็สูงอายุก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าเอ๊ะญาติญาติเนี่ยนะครับยังไงถึงปล่อยให้หลงได้
ค่ะ อืมนั่นน่ะสิ ค่ะ